เรื่องของสวหมอเกศนะครับคนที่ได้คะแนนเยอะเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งทำคะแนนรอบสุดท้ายได้ไปถึง 79 คะแนน เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับตอนนับคะแนนเนี่ยคุณผู้ชม ช่องนับคะแนนยาวจนทะลุกระดานเลยนะครับ
โอ้โห และช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับ ทุกคนก็พูดถึงเรื่องหมอเกศกันหมดเลยนะครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญมาก ๆ ว่าเรื่องนี้มันเป็น Talk of the Town จริง ๆ นะครับ ก็คือถ้าคุณไปนั่งกินข้าวในร้านป้าตามสั่ง และเขาเกิดเปิดทีวีทิ้งไว้เนี่ย ปกติมันก็จะมีช่องข่าวรายงานเรื่องคนฆ่ากันวนไปวนมา แต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแหละครับ ทุกช่องเปิดเรื่องหมอเกศกันหมด เรียกว่าแมสสุด ๆ ไปเลยครับ อธิบายให้ฟังคือแบบนี้ฮะ เรื่องนี้มันย้อนกลับไปนะครับ ต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากใบสว3ของแพทย์หญิงคนดังกล่าวเนี่ยแหละครับ หรือใบที่เอาไว้เขียนแนะนำตัวไม่เกิน 5 บรรทัด อันนั้นนั่นแหละที่เราก็คุ้นกันดี เขาเขียนแนะนำตัวเองนะครับ ว่าเขาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชน และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงาม และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนช่องประวัติการศึกษาเนี่ยเขียนว่าเป็นศาสตราจารย์ คือ Professor in Human Resource Development CaliforniaUniversity และได้ปริญญาเอกนะครับ รัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต Doctor of Political Science CaliforniaUniversity USA เช่นกันครับ วันแรก ๆ ที่คนฮือฮากันทันทีที่ได้เห็นใบสว3ก็มีอาจารย์พวงทองครับผม ถามก่อนเลยนะครับว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Doctor of Political Science จบเอกด้านรัฐศาสตร์ คือ Doctor of Philosophy วงเล็บ Political Science ได้ศาสตราจารย์ด้าน HR จากงานวิชาการอะไรบ้าง จบแพทยศาสตร์จากที่ไหนคะ ศาสตราจารย์ด้าน HR เป็นหมอไม่ได้นะคะ CaliforniaUniversity อยู่ที่ไหน รู้จักแต่ University of California ที่มีทั้งหมด 8 แห่ง ต้องระบุแห่งด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ย อย่าแบบลู่ลี่ด็อกเตอร์สิครับโอ้ยทำไมดุจังเลยเนี่ยถามเอาถามเอาอ่ะนี่ครับล่าสุดครับอาจารย์อ๊อดวีรชัยพุทธวงศ์นะครับนักตรวจข้าวในตำนานครับได้ออกมาแถลงในฐานะที่เป็นหนึ่งในบอร์ดบุคลากรมหาวิทยาลัยนะครับได้แถลงข่าวเรื่องนี้ว่า CaliforniaUniversity ที่เขาเขียนมาในใบสว3เนี่ยนะครับมีชื่อเต็มๆก็คือ CaliforniaUniversity FCE ที่ย่อมาจาก Foreign Credential Evaluation ครับซึ่งไม่ได้ออกปริญญาเองได้นะครับแต่เอาไว้เทียบวุฒิครับนี่ฮะพูดง่ายๆก็คือตัวเรานำส่งใบปริญญาและใบรับรองผลการศึกษาหรือที่เราคุ้นๆกันก็คือ transcript อะครับที่เรามีเนี่ยอาจจะเป็นปริญญาของประเทศไทยไปให้สถาบันนี้เนี่ยประเมินว่ามันเทียบเท่ากันกับของมหาวิทยาลัยสหรัฐอเมริกาแค่ไหน พร้อมกับจ่ายเงินครับให้เป็นค่าประเมินครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะส่งใบปริญญาเท่าเทียมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาให้กับเราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำไปสมัครงานทำในประเทศสหรัฐอเมริกาได้สรุปง่ายๆนะครับก็คือเทียบวุฒินั่นเองครับซึ่งไม่สามารถใช้ทำอะไรได้กับทางการไทยนะครับเพราะกระทรวงศึกษาก็ไม่ได้รับรองกระทรวงอวก็ไม่รับรองหมายความว่าสำนักงานกพ.ก็ไม่รับรองครับผม
เข้าใจตรงกันนะครับซึ่งระหว่างที่ฟาดฟันกันไปนะครับว่าอันนี้มันศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ได้มาจากที่ใดแล้วทำไมมันถึงได้มาง่ายจังเพราะการจะเป็นศาสตราจารย์นี่มันยากมากนะครับมันไม่ใช่วุฒิการศึกษานะฮะแต่มันต้องเป็นตำแหน่งทางวิชาการที่ต้องทำงานทั้งการสอนหนังสือจริงๆในมหาวิทยาลัยและการตีพิมพ์งานวิชาการแต่อันนี้เนี่ยเจ้าตัวหมอเกศเนี่ยบอกว่าไม่ได้ทำศาสตราจารย์ในประเทศแต่ได้ในอเมริกาซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆว่าไปสอนกันตอนไหนในมหาวิทยาลัยอะไรเราก็ไม่รู้ไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ตอนไหนก็ไม่รู้เป็นรองศาสตราจารย์ตอนไหนก็ไม่รู้บอกตรงๆเลยคือในมุมนึงนะฮะมันชัดเจนจนไม่รู้ว่าจะเถียงกันไปทำไมแล้วอ่ะแต่ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับพวกเราครับกกต.เนี่ยแหละฮะ
เป็นศาสตราจารย์ที่อเมริกาเนี่ยต้องสอนเกิน 10 ปีแน่นอนนะครับและตำแหน่งนี้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับปริญญาตรีโทเอกครับคือคุณต้องจบปริญญาเอกแน่นอนน่ะแต่คุณเนี่ยก็ยังต้องสอนและได้รับการยอมรับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างยาวนานนะครับกว่าจะได้ตำแหน่ง professor ครับอย่างไรก็ตามครับรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าสสหรือว่าสวเนี่ยต้องมีวุฒิการศึกษาอะไรดังนั้นถ้ามันเป็นวุฒิที่ไม่ได้รับการรับรองก็ใช่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะหลุดจากการเป็นสมาชิกสภานะครับแต่ว่าครับไอ้กฎหมายเลือกสวม77ครับเขียนข้อห้ามเอาไว้เรื่องแรงจูงใจให้ลงคะแนนไว้ในวงเล็บ4ครับว่าอย่างนี้ครับ หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใดมีทั้งโทษจำคุกและมีการตัดสิทธิ์ทางการเมือง20 ปีเลยนะครับกกต.เนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างหรือเปล่าวะ หรือว่ายังไงครับต้องรอให้มีคนไปฟ้องก่อนไหมครับว่าโดนหลอกให้เลือกอะครับ
<laughs> ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมที่ลองเช็คเนี่ยก็มีจริงๆนะครับไอ้ประเด็นเรื่องไปฟ้องอะไรเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสวคนหนึ่งครับก็ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง PPTV นะฮะแต่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะครับและตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ถูกบีบเสียงเป็นชิปมังเลยเป็นชิปมังตัวเล็กๆน่ารักน่ารักมากเลยนะครับเขาบอกว่า จะตั้งใจจะแจ้งความหมอเกศเพราะถูกตกเอาคะแนนไปเพราะเขาเห็นว่าหมอเนี่ยเป็นคนสวยและเป็นศาสตราจารย์ด้วยระหว่างการแนะนำตัวในกลุ่มไลน์ที่ตั้งกันขึ้นมาเองก็แนะนำตัวเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อยู่เสมอเลยโดยจะไปแจ้งความเพราะมีเจตนาทำให้เข้าใจผิดพร้อมไปเป็นพยานถ้ากกต.เรียกและก็ยืนยันด้วยนะครับว่ามีหลักฐานเป็นใบลงคะแนนที่มาจากลายมือของตนที่อยู่ในกล่องลงคะแนนด้วยครับ
คนที่แนะนำตัวเองหรือตั้งชื่อ Facebook Twitter เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เนี่ยนะครับมันก็ หาดีไหมครับ
<laughs>
ต่อไปนะครับถ้าเกิดเป็นเชฟนะเป็นบาริสต้านะแถมเป็นนางงามด้วยเนี่ยนะเขาจะเอามาใส่หมดเลยไหมครับเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเชฟบาริสต้ามิสวิชาชีพอิสระ from Bangkok
ยิ่งใหญ่กันไปเลยทีเดียวแต่ ยังไม่จบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องการแถลงข่าวนี่มีการแถลงข่าวด้วยนะฮะที่คุณหมอเกศเนี่ยบอกว่าจะแถลงข่าวด้วยตัวของเขาเองเลยกับทนายเดชาแต่สุดท้ายนี่หมอเกศไม่ได้มานะครับส่งคนที่เขาบอกว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษามาแทน2คนซึ่งได้ดูแล้วก็ต้องบอกว่า ก็ตลกดีนะครับผมเพราะว่าคนซวยที่สุดในประเด็นนี้กลับกลายไปเป็นคุณธรรมนัสเฉยเลยครับคือหนึ่งในคนที่มาแถลงแทนเนี่ยนะครับมีชื่อว่าสุขุมพงษ์ชาญนุวงศ์ครับแนะนำตัวเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเอาเอกสารเนี่ยมาโชว์ให้ดูนะครับผมสมัยที่มีการอภิปรายคุณธรรมนัสเมื่อตอนปี 63 ครับเขาก็เคยให้คำปรึกษาการทำวิจัยของคุณธรรมนัสเช่นกันที่ CaliforniaUniversity เหมือนกันนี่แหละแล้วก็ถูกสสอภิปรายพาดพิงถึงเขาแล้วก็พาดพิงถึงสถาบันด้วยคุณคนนี้เนี่ยก็เลยต้องทำหนังสือชี้แจงความถูกต้องของสถาบันไปสุดท้ายเนี่ยก็มีเอกสารที่รับรองโดยประธานสภาณตอนนั้นก็คือคุณชวนหลีกภัยเนี่ยเซ็นมาด้วยแม้กระทั่งในหน้าเว็บไซต์ของ CaliforniaUniversity เนี่ยยังเอาไปขึ้นเลยนะว่าสภาไทยเนี่ยยอมรับหลักสูตรนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย
เช้าวันนี้นะครับในกรรมกรข่าวคุยนอกจอก็มีสัมภาษณ์ดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒินะครับรองเลขาสถาบันพระปกเกล้าที่ตอนปี 63 เนี่ยเป็นเลขาของประธานสภาก็ต้องออกมาอธิบายนะครับว่าเฮ้ยเอกสารอันนั้นน่ะคือเอกสารโฆษณาคำชี้แจงครับที่เวลามีบุคคลที่3ถูกอภิปรายพาดพิงเนี่ยกฎหมายก็จะให้สิทธิ์คนที่ถูกพาดพิงชี้แจงกับประธานสภาแล้วประธานสภาเนี่ยก็จะเอาไปแปะไว้ที่โถงของสภา7วันครับพร้อมกับลงในเว็บไซต์ด้วยอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการรับรองตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับส่วนในเว็บไซต์นะครับที่ CaliforniaUniversity ไปเขียนว่าสภาไทยรับรองเนี่ยมาวันนี้ก็เข้าไม่ได้ซะแล้วนะครับ ดูท่าจะล่มไปแล้วครับ
โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆนะก็คือมันเป็นประเด็นที่คนเนี่ยอุตส่าห์ลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีศิษย์พี่ชื่อธรรมนัสอยู่โถ ก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะสิก็ตอนนั้นปี 63 นะครับคุณธรรมนัสเนี่ยก็โดนอภิปรายไปแล้วตั้งแต่ตอนเรื่องมันคือแป้งนั่นแหละครับคุณธรรมนัสเองเนี่ยก็เคยเอาใบปริญญามาโชว์เหมือนกันว่าได้ปริญญาเอกซึ่งก็มาจาก CaliforniaUniversity เนี่ยแหละในทรานสคริปต์ของคุณธรรมนัสที่เอามาโชว์ให้นักข่าวถ่ายรูปเนี่ยนะครับก็เขียนเอาไว้ว่าเทียบวุฒิมาจากมหาวิทยาลัยที่สอนแบบทางไกลแห่งหนึ่งที่จดทะเบียนในประเทศวานูอาตู
คือสสกับสวเนี่ยไม่มีกำหนดวุฒิการศึกษานะครับแต่การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยกำหนดวุฒิปตรีเอาไว้พยายามหาข่าวก็ไม่เจอนะครับว่าเรื่องนี้ของคุณธรรมนัสเนี่ยจบลงยังไงมีแต่เรื่องที่เคยโดนคดีที่ออสเตรเลียที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้ทำให้ขาดคุณสมบัติครับแต่เรื่องวุฒินั้นเนี่ยก็คงเป็นรัฐมนตรีได้แหละเขาก็ยังมีวุฒิปตรีอยู่นี่นะถึงจะไม่นับอันของวานูอาตัวครับ
ไม่เป็นไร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 นะครับผมตอนแถลงข่าวนะครับผมทนายเดชากับ2ที่ปรึกษาเนี่ยก็ยังมีอะไรที่เราว่าฮาๆอีกเยอะเลยนะที่ปรึกษาอีกคนนะครับชื่อว่าดร.ณัฐวัฒน์จันทโรธรครับบอกว่าเป็นผู้สมัครสวเหมือนกันเป็นที่ปรึกษาเรื่องการลงสวบอกว่าแบบนี้ครับมีการส่งหนังสือไปถามกกต.มาแล้วด้วยนะโดยเป็นการถามว่าวุฒิจากต่างประเทศมาลงในใบสมัครได้ไหมซึ่งก็มีหนังสือตอบมาจากกกต.บอกว่า
ไม่เป็นไร
ลงได้ ลงในช่องประวัติไงลงได้
ก็ดีครับก็ไม่ได้ไปถามกกต.สักหน่อยนะครับว่าวุฒิจริงวุฒิปลอมมันก็ต้องตอบว่า ลงได้สิครับ
นักข่าวนะครับคุณผู้ชมพยายามถามคุณสุขุมพงศ์ครับว่าปอเอกเนี่ยเอาวุธของที่ไหนไปเทียบมาล่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นการเทียบจากมหาลัยไหนด้วยนะแต่เป็นการทำงานวิจัยแล้วส่งไปเทียบที่นั่นพอนักข่าวถามถึงงานวิจัยงานวิชาการที่บอกว่ามีตีพิมพ์ใน Scopus คุณสุขุมพงศ์ก็เอามือถือมาหากันสดๆให้ดูเลยตอนแถลงข่าวนะครับเลยปรากฏว่ามันไปอยู่บนเว็บอื่นที่นักข่าวบอกว่าตรวจสอบภายหลังพบว่าเป็นเว็บไซต์ที่เผยแพร่บทความวิชาการที่ได้รับการสนับสนุนจากพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ซึ่งนักข่าวก็ถามซ้ำถึงงานวิจัยใน Scopus ก็พยายามเปิดอยู่หลายทีนะครับลองถึง 2-3 ครั้งเลยทีเดียวทนายเดชานี่ก็พยายามให้คุณสุขุมพงศ์ยืม iPad เพื่ออะไรเพื่อจะได้เปิดจอให้มันใหญ่ๆไงแถมบอกด้วยว่าโชว์เลยจานโชว์เลยจานสุดท้ายแล้วนะครับก็เปิดในเว็บ Scopus แต่ไม่พบครับ
อ่ะมีประเด็นเรื่องที่ตั้งของ CaliforniaUniversity นะครับหมอเกศเนี่ยบอกว่าเพจ CSILA เนี่ยไปกล่าวหาว่าเขาเป็นมหาลัยห้องแถวมีการถ่ายรูปมาแค่มุมเดียวทั้งที่เขาเนี่ยมีตึกอยู่ซึ่งทางเพจ CSILA เนี่ยนะครับแอดมินเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคงจะอยู่อเมริกาครับ เขาก็ไปถ่ายมาให้ดูแบบดูใหม่เลยเดินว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 นอยู่หลายรอบอะครับมันก็ประมาณนั้นแหละครับแถมตึกที่ว่านะครับเป็นร้านหมอฟันอีกต่างหากนะครับ ส่วนคุณที่ปรึกษาเนี่ยก็ย้ำเหมือนกันนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่เก่าที่เขายังติดป้ายอยู่เป็นตึกสำนักงานอธิการบดีแต่มีที่ทำการใหม่อยู่ห่างจากจุดนั้นประมาณ60กิโลเมตร
อืม
ซึ่งเป็นสำนักงานในอาคารสูงมหาลัยเนี่ยมีตึก tower ใหญ่ๆนี่เพจ CSILA นะครับก็ไปถามมาอีกครับไปตามที่อยู่ที่ลงในเว็บพบว่าเป็นตึกให้เช่าทำสำนักงานชื่อตึก University Tower ครับบรรดาออฟฟิศที่เช่าตึกนะครับก็ไม่มีป้ายชื่อของ CaliforniaUniversity สักห้องด้วยซ้ำครับ
อะไรวะ ไม่ตื่นเต้นเลยอะนี่แค่เดินไปดูก็จบแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะ
โอ้ ยอะไรเนี่ยนึกว่าจะแบบมีการแบบสืบสวนสอบสวนนี่คือแค่เดินไปดูสถานที่จริง
เออ แล้วถ่ายรูป
จบเลย
จบแล้ว
ส่วนมหาวิทยาลัยในไทยนะครับทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตออกมาปฏิเสธนะครับว่าหมอเกศไม่ใช่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยและไม่เคยยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการใดๆเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยชาวเน็ตไปขุดโพสต์เก่าของหมอเกศใน Facebook นะครับแล้วพบว่ามีการโพสต์รูปคู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งพร้อมแคปชั่นว่าจะได้เป็นอาจารย์สอนที่มอธุรกิจบัณฑิตแล้วและมีโอกาสได้ทำศาสตราจารย์ต่อด้วยเจอกันนะคะนักศึกษา
โอ้ยทาง DPU นะครับบอกว่าแบบนี้ขอชี้แจงว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเหตุการณ์ซ้อมฝึกอบรมดับเพลิงครับเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2566 ซึ่งแพทย์หญิงเกศกมลมาร่วมในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจโดยทางมหาวิทยาลัยขอยืนยันว่าแพทย์หญิงเกศกมลไม่เคยเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนอกจากนี้ครับแพทย์หญิงเกศกมลไม่เคยยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการใดๆผ่านมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ล่าสุดนะครับนักข่าวดูโพสต์เดิมของหมอเกศนะครับก็มีการ edit เนื้อหานะครับเอาประโยคที่บอกว่าจะได้เป็นอาจารย์และทำศาสตราจารย์ต่อออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกกต.ยังไม่ขยับใดๆเรื่องคุณสมบัติผู้สมัครที่อีกหลายท่านก็น่าสงสัยนะครับเพราะในกฎหมายเลือกสวกำหนดไว้นะครับว่าผู้สมัครมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า10ปี แต่ตอนสมัครนะครับไม่ต้องแสดงเอกสารรับรองการทำงานหรือเอกสารประกอบวิชาชีพแต่ผู้สมัครมีหน้าที่ต้องหาบุคคลมารับรอง1คนเท่านั้นครับซึ่งตอนรับสมัครกกต.ก็ไม่เห็นจะตรวจอะไรใครเลยนะครับ
แน่กกต.ซะอย่างนะครับผมสมัครผิดกลุ่มนี่ก็มีโทษนะครับโดยหากพบข้อเท็จจริงว่าผู้ใดสมัครสวโดยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์สมัครได้แม้จะไม่ได้รับเลือกแต่เมื่อตรวจสอบพบก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามพรบสวมาตรา 74 นะฮะซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทครับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น 20 ปี หากผู้ใดได้รับเลือกขาดคุณสมบัติก็ต้องถูกตัดสิทธิ์และไม่ได้รับการรับรองให้ดำรงตำแหน่งพร้อมถูกดำเนินคดีได้เช่นกันนะฮะ
ทั้งหมดนี้นะครับเราก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วกกต.จะขยับกี่โมงครับผม